ค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงนะคะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารหรือชอบเข้าครัวนะคะ แล้วมีการปวดบริเวณข้อมือเป็นประจำนะคะ โดยจุดที่ปวดเนี่ยจะมีอยู่ 2 อาการด้วยกันนะคะ คือปวดตรงนี้นะคะ สายรัดข้อมือนะคะ กับปวดตรงบริเวณเอ็นตรงข้อมือตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะพูดรวมๆไปได้เลยเนาะในการดูแลตัวเองนะคะ ในการยืดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในขณะที่เราจะทำครัวหรือก่อนเข้าครัวนะคะงั้นวิธีการแรกนะคะ เราจะวอร์มก่อนนะคะ ที่เราจะเริ่มการใช้ข้อมือนะ นั่นก็คือการสะบัดข้อมืออย่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรวทำเลยนะคะ สะบัดข้อมือนะคะ หมุนข้อมืออย่างนี้ค่ะ เป็นการ warm up ก่อนที่เราจะใช้งานเขานะคะ อย่างนี้ได้เลยนะคะ หมุนข้อมือนิดนึงนะคะ เนาะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นการ warm up นิดนึง กระดกข้อมือขึ้นลง อย่างนี้ค่ะ เนาะ วอร์มก่อนค่ะ นี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานเนาะ เพื่อช่วยนะคะ ให้กล้ามเนื้อค่ะ ลดอาการบาดเจ็บในขณะที่เรากำลังจะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะหั่นผัก ซอยหมูนะคะ หรือว่าทำขนมนะคะ ที่ต้องใช้ข้อมือเยอะ ดังนั้นการวอร์มก่อนนะคะ จะทำให้ลดอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้เนาะ ในขณะที่เราวอร์มแล้ว เราไปทำกิจกรรมมาแล้วนะคะ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็อยากแนะนำให้ยืดเยอะๆนะคะ เพื่อช่วยลดอาการตึงของกล้ามเนื้อที่จะเกิดขึ้นนะคะ วิธีการยืดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ในการยืดแขนก่อนแล้วก็ชูมือไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอาอีกมือนึงดันนะคะ โดยเราจะรู้สึกตึงนะคะ บริเวณท้องแขนทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 15 วินะคะ แล้วก็ผ่อนลงค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ เดี๋ยวแพรวทำพร้อมกันนะคะ นับ 1-15 วิ ค้างไว้นะคะ แล้วก็ผ่อนลงค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ จนครบ 10 ครั้งนะคะ แล้วคราวนี้ก็กลับด้านทางด้านหลังแขนบ้างนะคะ ก็คือคว่ำข้อมือลง แล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้นะคะ ค่ะ นับ 1-15 วิเช่นกัน ค้างไว้ แล้วก็ผ่อน แล้วก็ทำซ้ำค่ะ อย่างนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ อีกอันนึงทำคู่กันไปเลยนะคะ ก็คือการกำนิ้วโป้งนะคะ กำนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ แล้วกระดกข้อมือลงแบบนี้ค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณด้านนี้มากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ใช้ข้อมือเยอะๆ หรือจับมีดเยอะๆเนาะ แพรวตึงไหมคะ เนาะ จะตึงช่วงนี้นะคะ นับค้างไว้ 15 วิเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำ1เซตประมาณ 10 ครั้งค่ะ ก็จะมี 3 ท่าง่ายๆสำหรับคนที่ชอบเข้าครัวหรือทำกับข้าวนะคะ อันนี้ถ้าเราทำก่อนและหลังนะคะ เป็นการ warm up กับการยืดกล้ามเนื้อหลังที่เราประกอบกิจกรรมต่างๆ ว่าจะจับมีด ชงกาแฟ ทำขนมนะคะ โดยเฉพาะการตีขนมที่ต้องใช้ข้อมือเยอะๆค่ะ ถ้าทำตามคลิปนี้จะช่วยบรรเทาอาการและป้องกันอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะคะ ได้ดีเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะทุกคนจะลองทำดูนะคะ